คนลาวเดินทางมาเที่ยวไทยเพื่ออยากเห็นความเจริญอยากเดินห้างไปหาที่ท่องเที่ยวที่สะดวกสบายเห็นคนไทยหลาย
อยาก อยาก แต่หนู
ๆ คนก็จะชอบประเทศลาวเพราะว่าชอบธรรมชาติ อยากไปอยู่กับธรรมชาติอยากเดินป่า สลับกันเลยนะคะทุกคน หนูเคยคุยกับเพื่อนนะ ตอนที่เห็นแบบพี่ๆท่องเที่ยวไทยที่มาเที่ยวลาวแล้วแบบสู้ชีวิต
นัก
พวกหนูคิดเสมอเลยว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่นอนอยู่บ้านแล้วแบบว่าอยู่ห้างเดินห้างสบายๆพอ
แต่
Yumi ได้มาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ประมาณ สอง ปีที่แบบได้เดินห้างได้ไปเที่ยวความเจริญเต็มที่ วันหนึ่ง Yumi กลับคิดถึงธรรมชาติที่บ้านเฉยเลยทุกคน ทั้งๆที่ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเวลาได้เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตของที่ไทยนี่คือสุดยอดมากมาเดินซื้อของที่บิ๊กซีตอนนั้นคือดีใจสุดๆพอมาอยู่นานๆแล้ว
มาก แล้ว
เริ่มเข้าใจพี่ๆคนไทยแล้วว่าทำไมเขาถึงอยากไปเที่ยวธรรมชาติมากขึ้น ด้วยความที่ว่าเมืองกรุงเนาะทุกคนแบบเราจะต้องทำงานอย่างเร่งรีบ แล้วก็อยู่กันหลายคนแบบว่าแบบไม่ค่อยเจอธรรมชาติเท่าไหร่มันเลยทำให้ร่างกายของเราอะ
เริ่มโหยหาธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งหลังๆมา Yumi ก็เริ่มมีความคิดถึงแบบเอ้ยคิดถึงธรรมชาติบ้างนะคะทุกคน แต่ก็ยังชอบกรุงเทพอยู่นะ เพราะรู้สึกว่ากรุงเทพจะอยู่แบบอยู่ใครอยู่มันมากขึ้นไม่มีใครสนใจเรื่องของใครต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
แล้วทุกคนล่ะคะชอบแบบไหนมากกว่ากันชอบธรรมชาติหรือว่าชอบในเมือง